ครอบครัวข่าวจัดให้กับปล่อยหกมนซือโม่แซวผ้าเลาะแนวอีสานวันที่ 18-19 ตุลาคมนี้ เดินทางสู่จังหวัดอุดรธานี เปิดตำนานพญานาคที่คำชะโนดกราบอัฐิธาตุหลวงตามหาบัวณวัดป่าบ้านตาดและสัมผัสพลังศรัทธาท่ามกลางขุนเขาที่วัดป่าภูก้อน แล้วไปสนุกสนานกับมนต์เสน่ห์วิถีอีสานที่หมู่บ้านคีรีวงกตทริปนี้รับสมัครเป็นคู่จะคู่ไหนสไตล์ใด เราไม่ติดขอมีใจสายบุญไปด้วยกัน ติดตามกติกาการเข้าร่วมทัวร์ฟรีได้ทางรายการของสถานีวิทยุครอบครัวข่าวทุกช่วงเวลา
ร่วมพาเลาะทัวร์บุญโดย RMF และ SSF จาก BBL AM ธนาคารกรุงเทพ ยาแก้ไอตราเสือดาว
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพี่พีทด้วย
น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม
สวัสดีครับพี่หนึ่ง
กันนะจ๊ะ
สวัสดีพี่พีพลสวัสดีป้าตู่ สวัสดีโอมไวเลิฟ
ใช่ตั้งแต่แหล่งน้ำ
สวัสดีทุกคนนะครับผม
ใช่เพราะทุกหยดต้องผ่านเทคโนโลยีการผลิต Smart Micro Filter ใช่เพราะสะอาดและคงไว้ซึ่งสิ่งดีๆที่เหมาะกับร่างกาย จึงใช่ทุกครั้งที่
สวัสดีทุกคนนะครับบรรยากาศอาจจะมืดสักนิดนึง
รายละเอียดดื่มสิ่งที่ใช่ให้กับ
ยังไม่ขับครับผมพี่โน้ตสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับตอนนี้กำลังรอน้องฟุกซีนสุดท้ายอยู่นะครับผมยังไม่เลิกกองจ้า ยังไม่ขับจ้าจอดอยู่นี่ศูนย์ กินข้าวยังเมื่อกี้น้องฟุกกินของประกอบฉากไปเรียบร้อยแล้วกินของประกอบฉากไปกับเปรมกับแซมมี่ดูทรงแล้วไม่หิวหรอกแต่ก็ไหนๆของประกอบฉากอยู่แถวนั้นแล้วก็เลยกิน นี่คือสตาร์ทรถรอใช่ไหมคะใช่จ้า สวัสดีทุกคนนะครับผม
น้ำปลาร้าเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีคัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติมีประโยชน์ทำง่ายสะดวกไม่ว่าจะเป็นต้มยำตำแกงสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูซื้อได้แล้ววันนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาและร้านค้าทั่วไปน้ำปลาร้าเชิญยิ้มลองสิอร่อยกว่าไหม ทัวร์สายบุญกลับมาอีกครั้ง สถานีวิทยุครอบครัวข่าวจัดให้กับปล่อยหกมนซือโม่แซวผ้าเลาะแนวอีสานวันที่ 18-19 ตุลาคมนี้ เดินทางสู่จังหวัดอุดรธานี เปิดตำนานพญานาคที่คำชะโนดกราบอัฐิธาตุหลวงตามหาบัวณวัดป่าบ้านตาดและสัมผัสพลังศรัทธาท่ามกลางขุนเขาที่วัดป่าภูก้อน แล้วไปสนุกสนานกับมนต์เสน่ห์
สตาร์ทก่อนไม่รอแล้วนะถูกต้องจ้า สตาร์ทก่อนไม่รอแล้วนะรอสิไม่รอได้ยังไงล่ะรอพี่ฟุกอยู่ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่โนสนุกสนานจ้า สนุกสนานเหรอไม่สิต้องบอกว่าอย่างนี้วันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะวันนี้ก็เอาเก้าอี้มาก็ไม่ได้นั่งเลยวันนี้ก็จะซีนเยอะนิดนึงครับผม ความน่ารักอยู่ไหนเอ่ยน้องฟุกก็น่ารักผู้จัดการเนี่ยไม่น่าจะเท่าไหร่ สวัสดีทุกคนสวัสดีจ้าเนี่ยบรรยากาศเนอะ ไป spoil ฉากไม่ได้ก็ดูบรรยากาศก่อนละกัน เลิกกองกี่ทุ่มคะเร็วๆนี้จ้า แม่แปลงร่างไอ้ฟุกเป็นพาเหมือน3 ปีก่อนได้ยังไงผมยาวพอดีเลยเนี่ยเห็นนะจังหวะ ทักทายทุกคนนะครับผมอยู่เป็นเพื่อนกัน16วัดที่ไหนอาไกลหรือเปล่าวัดที่สิงห์บุรีอ่ะถ้าใครเคยไปจำได้ไหมเอ่ยแบบเคยมีไปตอนช่วงแรกๆอยู่แล้วพอดีโควิด ที่วัดก็เลยไม่ได้จัดงานแล้วทีเนี้ยที่วัดจัดงานเหมือนเดิมแล้วเป็นวันออกพรรษาก็เลยอยากไปทำบุญใหญ่ไปทำทานไปแจกทุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำโรงทานเลี้ยงคนด้วยก็เลยวันที่16พอดีเลยคิวได้ก็เลยจะไปกันที่สิงห์บุรีอะครับผม ตาดูแม่หูฟังพี่กี่อ๋อเหรอเอาพี่กี่เอาพี่กี่ยังสเปซเหรอพี่น้อยก็คิดว่าพี่กี่ไปแล้วสาธุบุญจ้า น้ำไม่ท่วมหรือแม่คะสิงห์บุรีไม่น่าจะท่วมนะเพราะจัดงานได้ ไม่ต้องถึงสิงห์บุรีค่ะเนี่ยพี่โน้ตอยู่รังสิตพี่ลมเนี่ยพี่เห็นเขาทำสะพานเดินเข้าไปยาวเลยแบบโหแอบแบบน่าห่วงมาก ได้ข่าวพรุ่งนี้จะมีคนใส่ชุดนักศึกษาก็เหรอนี่รอดูเลยนะรอแคปหน้าจอเลยอ่ะ พี่โน้ตทานข้าวหรือยังคะทานตอนเย็นกับน้องฟุกแล้วครับผม พรุ่งนี้มีคิวน้องกับพี่โอมใช่ไหมครับพี่โน้ตถ้าตามเบรกดาวน่าจะใช่นะครับ แม่เหนื่อยไหมคะวันนี้ไม่เหนื่อยเลย อุ๊ยมีคนอุ๊ย อุ๊ยเสียงพี่หนุ่มหรือเปล่า แม่ใส่ด้วยสิคะโหไม่ได้แหละเสื้อต้อง 8XL อ่ะ ติดพุง พรุ่งนี้เช้ามากไหมคะแม่เช้าจ้า โอ้โหพรุ่งนี้ใครชุดนักศึกษาไม่มี ไม่ไหวแล้วจ้าชุดนักศึกษาเนี่ยเลยวัยไปไกลมากแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับทักทายทุกคนรอพี่ฟุกอยู่เราอยู่ที่ location นะครับ ก็จะมืดหมดแล้ว พรุ่งนี้กี่คิวพรุ่งนี้กี่ซีนพรุ่งนี้น่าจะหลายซีนนะครับผม พี่โนใส่ชุดมอต้นไม่ได้แล้วล่ะ รอน้องกลับครับผมยังไงขับรถกลับปลอดภัยนะคะฝันดีค่ะ ฟุกถ่ายอยู่ฟุก shooting ยังไม่เลิกครับผม ฟังเพลงกันก่อนนะจ๊ะ16มีใครไปบ้าง ก็ตอนนี้ชวน Official แล้วก็ชวนแฟนคลับทุกคนเนี่ยแหละครับ สิงห์บุรีนี่ไกลกทมไหมไม่นะกรุงเทพอยุธยา นั่นแหละประมาณนั้นแหละอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีใกล้ๆกัน ขับรถประมาณชั่วโมงนิดๆ แม่ถ่ายเปรมฟุ้งมาบ้างปะโหวันนี้น้องแบบถ่ายซีนเยอะอะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยอะคือแบบ ก็มีเกือบทุกฉากเลย จะได้มาพักทานข้าวแล้วก็ไปเข้าหน้าเซตตลอดเลยครับผม สิงห์บุรีอำเภออะไร ใครที่เคยไปอะครับปีแรกพอดีพี่โน้ตรอรายละเอียดอยู่พี่โน้ตก็จำไม่ได้เหมือนกันน่ะใครเคยไปด้วยกันปีแรกอะน่าจะจำได้ว่าสิงห์บุรีชื่อวัดอะไรอำเภออะไร ถ้าจะเปิดโรงทานด้วยได้ไหมคะได้นะครับเดี๋ยวยังไงฝากติดต่อทาง Official อะครับตั้งใจว่าแบบ คือจะไปเลี้ยงไอติมแล้วก็มีแม่พี่อ้อมเนี่ยเขาทำลาบแล้วก็ทำไก่ทอดแล้วก็ข้าวเหนียวทีเนี้ยอาจจะแบบว่าด้วยว่าแม่พี่อ้อมแบบแก่แล้วก็อาจจะแบบถ้าเกิดมี staff ไปช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบทำเมนูอาหารด้วย รออยู่ในรถนะครับ พี่โน้ตจะเปิดให้ร่วมทำบุญด้วยไหมคะ คือจริงๆครับ อันนี้เดี๋ยวจะรอทาง Official แจ้งเนอะ เรามีเงินทำบุญอยู่ก้อนหนึ่งที่ตั้งใจไว้ว่าจะเอาไปทำบุญเกี่ยวกับพวกการศึกษา แล้วก็เนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะเอาเงินส่วนนี้ครับผมมาทำบุญ เดี๋ยวยังไงทาง Official จะแจ้ง น้องมีคิวถ่ายเชือกป่านประมาณกี่คิวคะ ยังตอบไม่ได้เลยครับผมก็ทางพี่นิวเขาทำคิวอยู่ ก็น่าจะประมาณนึงครับ หาพี่อ้อมมาโบกมือทักทาย พรุ่งนี้ขอรูปอมฟุกหน่อยนะคะ หน้าเซตนะครับ อาจจะแบบไม่ได้กล้าถ่ายอะครับผมก็แบบเกรงใจ พี่นิวเนอะแล้วก็เดี๋ยวยังไงทางพี่นิวรอทาง Official ลงดีกว่า แล้วก็เบื้องหลังไม่แน่ใจว่ายังไง เพราะว่าน้องๆถ่ายกันแบบแน่นมากเลย พี่อ้อมยังไม่นอนอีกเนอะ น้องจะมีงานไลฟ์ไหมคะเดือนนี้น่าจะไม่นะครับ
เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วแต่ยังคิดถึง เคยมีความฝัน ความสุข
แม่ขอกำลังใจหน่อยคนที่ประสบภัยน้ำท่วม โอ้ย จริงๆอยากให้พูดเลยพูดแล้วเดี๋ยวก็จะแบบว่านะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันนี่ก็อันไหนที่พอจะช่วยได้ก็แบบอยากช่วยอยู่ แม่กลัวโดนปรับแน่เลยใช่ทุกคนเข้าใจนะต้องบอกอย่างนี้คือต้องบอกก่อนอย่างนี้ด้วยอันเนี้ยเราก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่อยาก แบบสปอยใดๆเพราะว่าเดี๋ยวเกิดแบบว่า เราอยากให้ ทางทีมงานหรือทาง Official เป็นคนลงเองใดๆอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้ลงอะไรเยอะ แม่กลัวโดนปรับใช่ สิงห์บุรีก็น้ำเริ่มท่วมแล้วตายแล้วเดี๋ยวพี่จะต้องให้พี่อ้อมเช็คเส้นทางดีๆ
เธอมีให้ฉัน สวยงามดังฝันถึงแม้ฉันนั้นรู้ตัวว่า ขอโทษที่สุดท้าย กลายเป็นของ
อยากทำบุญด้วยเพิ่งตีขนายมาวันนี้ เดี๋ยวว่ากันแบบอาจจะแบบไม่รับเป็นเงินแต่ว่าทำของมาแจกหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอปรึกษากันก่อนนะ
แล้วแต่ยังคิดถึง เคยมีความฝัน ความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่ง
แม่ขอกำลังใจสอบหน่อยโอ้ยหนูตั้งใจสอบลูกบอกเลยการเรียนสำคัญมากการเรียนจะทำให้เรามี ความรู้มีคุณวุฒิวัยวุฒิมีวุฒิภาวะที่ดีอยากให้เรียนสำคัญมากนี่เห็นว่าพี่ฟูก็จะกลับไปเรียนอยู่ยังไงขอให้สอบได้ เดือนนี้น่าจะท่วมทั้งเดือนโหโหดนะ ท่วมแค่นิดหน่อยก็ยังแบบ แม่ค้าเราจะมีคอนเทนต์ลง YouTube อีกทีตอนไหนเร็วๆนี้ เดือนนี้น่าจะน้ำท่วมทั้งเดือนโหอย่าท่วมเยอะเลยอ่ะแค่ท่วมนิดเดียวแบบนี่คือแบบเวลาน้ำท่วมตรงไหนท่วมแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะท่วมแบบ แค่นิดนึงอ่ะก็ไม่กล้าเอารถไปลุยน้ำแล้วอ่ะคือกลัวมาก วันนี้คนเยอะน่าจะคิวแน่นกันทุกคนเลยใช่ เบรกดาวเนี่ยพัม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  อยากเห็นคอนเทนต์พลฟุกจะได้เห็นไหมนมผง น่าจะได้เห็นจ้า มีคุยกันไว้แล้ว
เพลงเพราะต่อเนื่อง
แม่คอฟเฟอร์อร่อยค่ะขอบคุณมากๆนะครับฝากเมนูคอฟเฟอร์ด้วยเนาะคือแบบ ก็ตั้งใจเพิ่มเมนูมาเผื่อแบบไว้แบบจะได้ลองท้องกันอะไรอย่างเงี้ย ใครทานแล้วติดตรงไหนอะไรยังไงอ่ะแจ้งเป็น feedback มาได้เลยนะจะได้แก้ไขปรับปรุงแบบอันไหนไม่ดีก็จะได้ทำให้ดี อยากเห็นน้องทำ vlog ไปกินไปเที่ยวได้เห็นแน่นอนจ้า แวะมาทักทายทุกคนนะครับผม แม่ <laughs> อยากเห็นน้องเล่นละครเวทีค่ะมีหวังไหมคะแม่ พรุ่งนี้จะไปชิมแน่ วันที่16เราไปทำบุญใช่ไหมครับแล้วก็วันที่21เนาะ21เนี่ยจะไปปลูกต้นไม้กับน้องปุ่นปูนที่สวนสาธารณะบึงหนองบอนไปกับปุ่นปูนแล้วก็ น่าจะมีหลายคนนะที่พี่โน้ตได้ยินมาว่ามีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราทาง Official แจ้งแล้วก็ สถานที่ครับผมสวนสาธารณะเป็นสถานที่เปิดทุกคนสามารถไปได้แล้วก็ไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างนี้หมายถึงว่าถ่ายรูปบรรยากาศงานเนาะเป็นปลูกต้นไม้แล้วก็มีถ่ายรูปหน้า backdrop นิดหน่อยแล้วก็กลับแต่ว่า location ของ บึงหนองบอนก็ใกล้ร้านเผื่อใครแบบว่าไปดูปลูกต้นไม้เสร็จแล้วก็อาจจะแวะไปใช้บริการที่ร้านได้นะครับผมยินดีมากๆ เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่น้องจะเปลี่ยนในรถไหมหรือน้องจะเปลี่ยนที่ไหน
เปลี่ยนมันมีเต็นท์เขาเอาเต็นท์มากั้นให้
อ๋ออ่ะโอเคโอเคเอาเสื้อผ้าไปให้น้องเลยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่ต้อม
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอเค อ่ะรองเท้าด้วยรองเท้าด้วยพี่ต้อม
แก้วหนูไว้นี่ก่อน
แก้ไว้นี้เลยแก้ไว้นี้เลย พี่ต้อมรีบวิ่งไปแล้ว16เช้าไหม16น่าจะเช้าจ้า ลางานอีกนิดจะลาออกใจเย็นๆนะ16น่าจะแบบต้องอาจจะต้องเดินทางเพราะว่าต่างจังหวัดต้องออกแต่เช้าอะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องไปเตรียมของด้วยอะไรด้วย เป็นกำลังใจพี่ต้อมค่ะพี่ต้อมดูแลน้องฟุกดีมากเลยพี่โน้ตมาก็แบบบางทีนั่งคือต้องบอกอย่างนี้เนาะอย่างเงี้ยบางทีก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะนั่งทำงานบ้างนั่งคุยงานบ้างนั่งทำคิวบ้างก็จะได้พี่ต้อมคอยอยู่หน้าเซตตลอดดูแลอาหารการกินน้ำท่า พี่เปรมกลับบ้านแล้วพี่เปรม bye bye ทักทายหน่อย
บายครับรถใหม่เหรอครับเนี่ย
ครับผม
โอ้ยหล่อเลย
แน่โชคดีเจอกันพี่เปรม
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับพี่โน้ตสวัสดีครับสวัสดี16มีงานต่อจะมาจากสิงห์บุรีทันไหม bye bye พี่เปรม bye bye น้องเปรมน้องเปรม น้องฟุกกำลังถ่ายรูปกับ น้องๆนักศึกษาที่นี่อยู่เนาะ หรือน้องๆที่มาเอ็กต้าแหละ save ไลท์ด้วยนะคะน้องเปรม ป่ะ อึ๊บ โอเคเดี๋ยวพี่ฟุกปิดไลฟ์พี่โน้ตหน่อย
อ๋อโอเคครับ
โอเค ได้ก่อนนั่งให้เรียบร้อยก่อนก็ได้หนูนั่งได้เปล่า
ได้ครับผม
กดเลยกด พี่โน้ตต้องเปิด auto เนอะเมื่อกี้พี่โน้ตปิดไงเพราะว่าไฟมันเปิดอยู่ไง
อ๋อ
ใช่
ไฟหน้ารถ
ใช่อ่ะพี่ฟุก
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ฟุกแป๊บนึงพี่ฟุกปิดไลฟ์ก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ได้ครับ
ไฟไม่มีแสงไม่มีเมื่อกี้พี่ออกไปข้างหน้าเมื่อกี้พี่เพิ่งเห็นนะแบบโหเขาทำสะพานแบบว่าถ้าน้ำท่วมอ่ะคือแบบ
ไม่ค่อยเห็น ใช่ใช่ครับไม่มีแสง
เขาเรียกว่าอะไรนะ เออถ้าน้ำท่วมก็ไอ้นี่ได้เลยอ่ะ
หมายถึงว่าสะพานตรงข้างหน้านะฮะอ๋อ
ข้างหน้าใช่ทางเดินอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนกำลังกลับบ้านแล้วครับ
พี่ฟุกช่วยจะปัดน้ำฝนมันอีกทีหนึ่ง
เอ่
ข้างนี้
ใช่ครับฟังก็ใช่
อ๋อ อ๋อมันเป็นขึ้นเนอะ มันเป็นขึ้นแบบหลาย step อะ
ใช่ครับ มัน
โอเคเดี๋ยวพี่ฟุกไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพี่ฟุกก็ปิดได้เลยก็ได้นะ
เป็นออโต้ ได้เลยครับ
save ไว้หน่อย
ได้ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงเลิกกอง
ได้แวะมาทักทาย ใช่ใช่ใช่
พรุ่งนี้ถ่ายอีกวันหนึ่ง สู้กันต่อเช้า
เช้า
โอเคครับเจอกันนะครับทุกคนขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ
ใช่เดี๋ยวจะดูทางประเด็น <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเล
บ๊ายบา ยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ย โหเขาขับย้อนสอนกันอย่างนี้เลย